สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เนี่ยเรามีประเด็นที่เอ่อกำลังเป็น Talk of the Town ในวงการเพลงลูกทุ่งไทยเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อของน้องต้นข้าว สุปรียาตาอุดมนี่แหละครับกำลังแบบถูกพูดถึงเยอะมาก มีพาดหัวข่าวยกให้เป็นธิดาลูกทุ่งไทย
ใช่ค่ะ เห็นเยอะมาก
บ้างก็ว่าเธอกำลังปลุกตำนานลูกทุ่งภาคกลางที่แบบ ดูเหมือนจะเงียบๆไปนานให้กลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าจับตาจริงๆนะคะ เพราะมันไม่ใช่แค่เอ่อการเกิดของศิลปินใหม่ธรรมดาธรรมดา แต่การมาของน้องต้นข้าวเนี่ยถูกโยงไปกับภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือ ภาวะที่เพลงลูกทุ่งภาคกลางที่เคยรุ่งเรืองมากๆอะค่ะ กลับดูเอ่อซบเซาไปขาดดาวดวงใหม่มานาน หลายสิบปีเลยจริง ๆนะคะ
อืม หลายสิบปีเลย
การคุยกันวันนี้เราเลยจะมาดูกันว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงแบบสร้างแรงกระเพื่อมได้ขนาดนี้ แล้วมันมีความหมายยังไงกับวงการลูกทุ่งค่ะ
ครับผม ก่อนจะไปถึงน้องต้นข้าวเนี่ย เราอาจจะต้องเอ่อย้อนไปดูยุคทองของลูกทุ่งภาคกลางกันสักนิดหนึ่งเนาะ
ดีเลยค่ะ
เพราะว่าความยิ่งใหญ่ของตำนานอย่างเอ่อคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ คุณสายันสัญญา หรือคุณยอดรักสลักใจเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่าย ๆนะครับ พวกเขาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของยุคนั้นเลย แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลังๆด้วย
ใช่เลยค่ะ ถ้าพูดถึงแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่เรารักกันทั้งประเทศเนาะ ท่านไม่ใช่แค่ราชินีลูกทุ่ง แต่เป็นปรากฏการณ์เลยนะ จากเด็กหญิงยากจนต่างจังหวัด สู่เอ่อนักร้องที่สร้างประวัติศาสตร์ของวงการเพลงไทย เพลงฮิตเยอะมากแล้วก็ยังอยู่ในใจคนฟังมาถึงทุกวันนี้ พลังเสียง ลีลาการถ่ายทอดอารมณ์นี่คือหาใครเทียบยากจริง ๆ ค่ะ
ครับ แล้วอย่างคุณสายันสัญญา ก็ฉายาขวัญใจคนจน อันนี้ชัดเจนมาก สะท้อนฐานแฟนเพลงที่แบบเหนียวแน่น เข้าถึงง่าย
ใช่ค่ะ
เริ่มจากศูนย์เลย แต่ด้วยน้ำเสียงลูกคอที่เป็นเอกลักษณ์ บวกกับเนื้อเพลงที่มันโดนใจคนรากหญ้าทำให้ท่านเป็นตำนานมานานมาก
และแน่นอนขาดไม่ได้คุณยอดรักสลักใจ อีกหนึ่งตำนานจากพิจิตรก็เริ่มจากเด็กต่างจังหวัดเหมือนกัน แต่ด้วยความมุ่งมั่น ความพยายาม พรสวรรค์ การร้องเพลง ก็ก้าวมาเป็นศิลปินแถวหน้าได้ เจ้าพ่อเพลงอกหักเลย ครองใจคนฟังทุกเพศทุกวัย เส้นทางของท่านก็พิสูจน์เรื่องพลังของความพยายามจริง ๆ นะคะ
พอฟังแบบนี้สิ่งที่น่าสนใจนะครับ พอมองย้อนไปเรื่องของทั้ง สาม ท่าน หรือตำนานท่านอื่น ๆ ด้วยเนี่ย ดูเหมือนว่าไอ้ความลำบากในช่วงแรก ๆ ของชีวิตเนี่ย มันเป็นส่วนสำคัญที่หล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็นศิลปินที่ยิ่งใหญ่หรือเปล่าครับ เหมือนเป็นบททดสอบหรือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญเลยไหม
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากค่ะ อาจจะไม่ใช่แค่ความลำบากเพียวๆนะคะ แต่น่าจะเป็น เอ่อประสบการณ์ชีวิตที่มันหลากหลาย ทั้งสุข ทุกข์ การดิ้นรนต่อสู้ สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้พวกเขาสามารถถ่ายทอดเพลงออกมาได้แบบ ลึกซึ้งเข้าถึงแก่นอารมณ์ แล้วก็เชื่อมโยงกับชีวิตคนฟังได้อย่างไม่น่าเชื่อ
อ๋อ ครับครับ
ความลำบากอาจจะเป็นแรงผลักดันให้เกิดความมุมานะ ความอดทน ความเข้าใจชีวิต ซึ่งมันสะท้อนออกมาในเพลงทำให้เพลงมันมีพลังเป็นอมตะค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่เทคนิคการร้อง แต่เป็นจิตวิญญาณที่ส่งผ่านเสียงเพลงออกมา ซึ่งประสบการณ์ชีวิตเข้มข้นเข้มข้นเนี่ยมีส่วนมากจริง ๆ และพอภาพตำนานเหล่านี้เริ่มเอ่อเลือนลางไปตามเวลา วงการลูกทุ่งภาคกลางก็เข้าสู่ช่วงที่ข้อมูลบอกว่าเงียบไปนานถึง สาม ทศวรรษ
ใช่ค่ะ นานมาก
สามสิบ ปีนี่นานมากนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นในช่วงนั้นทำไมถึงไม่มีดาวดวงใหม่ที่แบบโดดเด่นขึ้นมาสานต่อได้เลย
เป็นคำถามที่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ อาจจะมีหลายปัจจัยมากๆเลย ทั้งการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยเอง กระแสเพลงแนวอื่น ๆ ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น ป๊อป ร็อก ฮิปฮอป อะไรแบบนี้
อืม ครับ
รวมถึงการเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมเพลง ที่อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับการปั้นศิลปินลูกทุ่งภาคกลางเหมือนเมื่อก่อน หรืออาจจะยังไม่มีใครที่มีส่วนผสมที่มันลงตัว ทั้งพรสวรรค์ เสน่ห์ เรื่องราว ที่จะดึงดูดคนได้มากเท่าตำนานรุ่นก่อนๆก็เป็นได้ค่ะ
เหมือนบัลลังก์ลูกทุ่งภาคกลางมันว่างมันนานมากๆเลยนะฮะ จนกระทั่งการปรากฏตัวของเด็กหญิงคนนี้ น้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดมจากกาญจนบุรี จุดเริ่มต้นของน้องเขาก็น่าสนใจมากทีเดียว
ใช่ค่ะ เรื่องราวชีวิตน้องต้นข้าวนี่น่าสนใจ แล้วก็ต่างจากเด็กวัยเดียวกันพอสมควรเลย จากข้อมูลที่เรามีนะคะ น้องเขาโตมากับคุณย่า หลังจากพ่อแม่แยกทางกัน ชีวิตวัยเด็กก็ไม่ได้สบาย ต้องช่วยคุณย่าหาเงิน ด้วยการร้องเพลงเปิดหมวกตามที่สาธารณะ อย่างตลาดนัด ริมถนน งานวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็จะมีคนให้เงินเป็นสินน้ำใจ ตอบแทนความสามารถอะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับผม
ซึ่งภาพเด็กตัวเล็กๆ ที่ยืนร้องเพลงลูกทุ่งเสียงดีเกินวัย ตามตลาด ตามงานวัด มันก็สะท้อนการต้องสู้ชีวิต การแบ่งเบาภาระครอบครัวตั้งแต่เด็กๆอะค่ะ ประสบการณ์แบบนี้แหละที่หลายคนมองว่ามันหล่อหลอมให้น้องต้นข้าวมีความแกร่ง มีความมุ่งมั่น แล้วก็อาจจะส่งผลต่อการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่มันลึกซึ้งเกินวัยด้วย
การที่คุณย่าเป็นคนเลี้ยงดูมานี่น่าจะมีอิทธิพลกับน้องมากๆเลยนะครับ ทั้งกำลังใจหรืออาจจะรวมถึงการปลูกฝังเรื่องเพลงลูกทุ่งด้วยหรือเปล่า
เป็นไปได้สูงมากค่ะ ความผูกพันกับคุณย่าดูจะเป็นแกนหลักในชีวิตในเรื่องราวของน้องเขาเลย ซึ่งมักจะถูกนำเสนอในแง่ความกตัญญู เป็นแรงผลักดันให้น้องอยากประสบความสำเร็จเพื่อครอบครัวอะไรแบบนี้ สิ่งเหล่านี้มันสร้างสตอรี่ที่จับใจคนได้ง่าย ประกบกับความสามารถในการร้องเพลงของน้องเขาด้วยค่ะ
และนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่ทำให้ชื่อน้องต้นข้าวเป็นไวรัล แล้วก็ถูกพูดถึงมากที่สุดก็คือเรื่องเสียงร้อง มีการเปรียบเทียบกันเยอะมาก ว่าน้ำเสียงลีลาพลังเสียงมันละม้ายคล้ายคลึงกับแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์อย่างน่าทึ่ง อันนี้มันจริงขนาดนั้นเลยเหรอครับทำไมคนถึงรู้สึกแบบนั้นกัน
ประเด็นเรื่องความคล้ายเนี่ยแหละค่ะ ที่จุดกระแสความสนใจได้เร็วมากจริง ๆ มันไม่ใช่แค่การเลียนแบบนะคะ แต่หลายคนให้ความเห็นว่าน้ำเสียงน้องต้นข้าวมีเนื้อเสียงบางอย่าง หรือวิธีการเอื้อน การใช้ลูกคอ ที่ทำให้นึกถึงแม่ผึ้งได้ชัดเจนมาก โดยเฉพาะเวลาน้องเขาร้องเพลงเก่าๆของแม่ผึ้งนะคะ มันมีการถ่ายทอดอารมณ์เพลงที่ดูเข้าใจ เข้าถึงได้อย่างน่าทึ่งใจได้เสมอ
อืม ครับ
เราจะเห็นองค์ประกอบร่วมกัน ทั้งการสู้ชีวิต ความผูกพันกับครอบครัว อย่างกรณีน้องต้นข้าวก็คือคุณย่า แล้วก็ความฝันที่จะไปให้ถึงจุดสูงสุดในวงการเพลง
มีข้อมูลบางส่วนถึงกับใช้คำว่า เรื่องจริงที่ซ้ำรอยตำนาน หรือมองว่าน้องต้นข้าวกำลังจะกลายเป็นราชินีลูกทุ่งรุ่นใหม่เลย มันดูเป็นการคาดการณ์ที่อาจจะเร็วไปไหมครับ หรือว่ามันมีสัญญาณอะไรที่ชี้ไปทางนั้นจริง
ก็ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นการคาดการณ์ที่ค่อนข้างเร็ว เพราะอย่างที่เรารู้กันว่าการจะไปถึงระดับตำนาน หรือราชินีเนี่ย มันต้องใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองนานมาก ต้องมีผลงานเพลงที่เป็นของตัวเองจริง ๆ โดดเด่น ได้รับการยอมรับในวงกว้าง ยืนระยะได้
ๆ ครับ
แต่การที่สื่อหรือคนเริ่มใช้คำพวกนี้ มันก็สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพที่พวกเขามองเห็นในตัวน้องต้นข้าว ทั้งเสียงร้อง เรื่องราว แล้วก็เสน่ห์เฉพาะตัวที่มันดึงดูดใจคนได้ค่ะ
แต่ก็มีการย้ำเตือนเหมือนกันนะว่า นี่อาจจะเป็นแค่ก้าวแรกของการเดินทางเท่านั้น ซึ่งก็ดูสมเหตุสมผลดี
แน่นอนค่ะ การเดินทางในวงการเพลงมันยาวไกล แล้วก็เต็มไปด้วยความท้าทาย โดยเฉพาะยุคนี้ที่การแข่งขันสูงมาก กระแสความนิยมก็เปลี่ยนเร็ว น้องต้นข้าวยังต้องพัฒนาตัวเอง สร้างผลงานที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองออกมา แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าน้องไม่ใช่แค่คนที่เสียงคล้ายตำนาน แต่เป็นศิลปินที่มีคุณค่าในแบบของตัวเองจริง ๆ ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นโดยสรุปแล้ว เรื่องราวของน้องต้นข้าวณตอนนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรบ้างครับ เกี่ยวกับวงการลูกทุ่ง หรือเกี่ยวกับคุณค่าที่สังคมมองหาอยู่
อืม ดิฉันคิดว่ามันสะท้อนหลายอย่างเลยนะคะ อย่างแรกคือคนยังโหยหา ยังให้คุณค่ากับเพลงลูกทุ่งที่มีคุณภาพ มีการถ่ายทอดอารมณ์ที่ลึกซึ้ง มีเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับชีวิตคนฟังได้
ครับ
อย่างที่สองคือ เรื่องราวการต่อสู้ ความกตัญญู ความพยายาม ยังคงเป็นคุณค่าที่สังคมชื่นชม แล้วก็พร้อมจะสนับสนุนเสมอ และอย่างสุดท้าย การปรากฏตัวของน้องต้นข้าว เหมือนเป็นความหวังใหม่ เป็นประกายไฟที่จุดความสนใจในลูกทุ่งภาคกลางให้กลับมาอีกครั้ง หลังจากที่เงียบไปนานค่ะ
และเสียงเพลงที่คนไทยทั้งประเทศหลงรัก อย่างที่ข้อมูลส่วนหนึ่งว่าไว้จริง ๆ นะครับ มันให้ความรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ที่น่าติดตามมาก
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ มันคือเรื่องราวที่กำลังดำเนินอยู่จริง ๆ แล้วอนาคตก็ยังเปิดกว้าง มีความเป็นไปได้เยอะมากรออยู่ข้างหน้า ซึ่งก็น่าสนใจว่าจะไปทั้งในต่อนะคะ
ครับ ทบทวนกันอีกทีนะครับ การเจาะลึกของเราวันนี้ก็ได้พาไปดูปรากฏการณ์น้องต้นข้าว ตั้งแต่บริบทวงการลูกทุ่งภาคกลางที่เงียบไปนาน การรำลึกถึงตำนาน จุดเริ่มต้น การต่อสู้ของน้องต้นข้าว ประเด็นเรื่องเสียงร้องที่คล้ายแม่ผึ้งอย่างน่าทึ่ง แล้วก็ศักยภาพในการก้าวขึ้นมาเป็นดาวดวงใหม่ของวงการ
ค่ะ เป็นเรื่องที่มีหลายมิติแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยนะคะ แต่มันก็ชวนให้เราคิดต่อยอดไปได้อีกเหมือนกันนะ คือในขณะที่เสียงร้องที่คล้ายตำนานเนี่ยเป็นจุดแข็งที่ทำให้น้องเป็นที่รู้จัก และปัจจัยอื่นๆล่ะคะ ที่จำเป็นมากๆเลยในการจะส่งให้น้องต้นข้าวก้าวข้ามจากแค่ดาวรุ่งเสียงคล้ายไปสู่การเป็นตำนานคนต่อไปในยุคนี้ได้จริงๆ เพราะแค่เสียงเหมือนอย่างเดียวอาจจะยังไม่พอในระยะยาวใช่ไหมคะ
นั่นเป็นคำถามที่สำคัญมากเลยครับ เพราะบริบทวงการเพลงทุกวันนี้มันต่างจากยุคแม่ผึ้ง ยุคคุณสายันคุณยอดรักไปเยอะมากจริงๆ การแข่งขันสูงขึ้น ช่องทางการนำเสนอผลงานเปลี่ยนไป พฤติกรรมคนฟังก็เปลี่ยน ปัจจัยอะไรล่ะ ที่จะสร้างความยั่งยืนให้ศิลปินยุคนี้ นอกเหนือจากพรสวรรค์ด้านเสียงร้อง
อาจจะเป็นเรื่องความสามารถในการปรับตัว การพัฒนาที่ไม่หยุดนิ่งหรือเปล่าคะ การสร้างผลงานเพลงที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองออกมาให้ได้ หรือแม้กระทั่งการบริหารจัดการภาพลักษณ์ การสื่อสารในยุคดิจิทัล ซึ่งตำนานรุ่นก่อนอาจจะไม่ต้องเจอความท้าทายพวกนี้เท่าปัจจุบัน มันเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากสำหรับน้องต้นข้าวแล้วก็ทีมงานเลยค่ะ
ในยุคที่โซเชียลมีเดียทำให้คนธรรมดากลายเป็นคนดังได้ แบบแป๊บเดียว แต่ก็อาจจะหายไปเร็วเหมือนกัน มันง่ายขึ้นหรือว่ามันยากขึ้นกันแน่ ในการจะสร้างตัวตนให้เป็นที่จดจำจริง ๆ
เป็นคำถามที่น่าคิดจริงๆค่ะ ไม่มีคำตอบตายตัวเลย แต่เป็นการบ้านที่น่าสนใจให้เราได้ติดตามหาคำตอบกันต่อไป ผ่านเรื่องราวของน้องต้นข้าว แล้วก็ศิลปินรุ่นใหม่คนอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตาม เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวแบบใกล้ชิด จากข้อมูลที่เรามีก็มีการพูดถึงช่องทางโซเชียลมีเดียต่างๆ ในชื่อ น้องต้นข้าว Fc ซึ่งเป็นพื้นที่ให้แฟนคลับเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหว แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องเขาได้โดยตรงเลยค่ะ
วันนี้เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ การกลับมาของความหวังในวงการลูกทุ่งภาคกลาง ผ่านดาวรุ่งดวงใหม่อย่างน้องต้นข้าว หวังว่าการพูดคุยของเราจะมอบมุมมองใหม่ๆ แล้วก็จุดประกายความคิดให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ
ขอบคุณค่ะ